บางคราวก็อยากจะฟัง
เอาใหม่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 นั่งเดี๋ยวนั่งเอาวิวดี
เหมือนที่คอยทันไม่รู้ไม่มีความหมายในใจ ของเธอ
มึงอย่าร้องดีกว่า
เอาเพลงนี้ดีกว่า
ร้องได้แขกครับ
เธอนั้นรักฉันเธอนั้นรักเขาบอกฉันได้ไหมเอ่ย อย่าทำแบบนี้อย่าทำเฉยๆมันไม่ดีรู้ไหม
ร้องเป็นภาษาเหนือร้องเป็นภาษา
คนหนึ่งคนใหญ่มีสองใจเป็นไรหรือเปล่า
มึงดังแน่
น่าจะขาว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 เจ้าชู้ ดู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  จับได้คาไหน จับได้คา